ก็หลังจากหายไปจากตลาดเครื่องเครื่องดื่มของไทยนานกว่า สามสิบห้า ปี จะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งขัน สอง รายใหญ่นะคะ ก็คือ Sprite จากบริษัทโคคาโคล่าประเทศไทย แล้วก็เซเว่นอัพค่ะ แล้วก็ Mountain Dew นะคะจากเป๊ปซี่ โดย Mountain Dew นะคะที่เพิ่งกลับมาทำตลาดใหม่ได้ไม่นานนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้เป๊ปซี่นะคะได้นำ Mountain Dew เข้ามาเสริมพอร์ตตลาดน้ำสี หลังจากแบรนด์ดังกล่าวนะคะได้ห่างหายจากไทยไปกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว โดยการกลับมาครั้งนี้นะคะเป๊ปซี่ก็ได้ปรับ positioning Mountain Dew ใหม่นะคะเจาะกลุ่มวัยรุ่นที่ชื่นชอบความท้าทาย ภายใต้แนวคิดกล้าท้าลองค่ะ พร้อมแพ็กเกจพร้อมกับ packaging ที่สะดุดตานะขวดนีออนสีเขียว ซึ่งได้รับผลตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะนักวิเคราะห์จำนวนหนึ่งค่ะก็ได้มีการออกความแนะนำออกมานะคะว่าทาง Samsung ค่ะควรจะออกมือถือรุ่นใหม่มาจำหน่ายนะคะอย่างเช่นโทรศัพท์จอโค้งแล้วก็ควรเปลี่ยนวัสดุด้วยนะคะนั่นก็คือเปลี่ยนมาเป็นวัสดุเป็นโลหะแทนพลาสติกที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงยังใช้อยู่แล้วก็หลายคนมองว่ามันไม่เหมาะสมนั่นเองกับแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ในระดับพรีเมียมนั่นเองค่ะบางส่วนนะคะก็มีการเสนอให้ปรับปรุงตำแหน่งทางการตลาดโดยสร้างแบรนด์ระดับ high-end นะคะแยกออกจากโทรศัพท์ราคารองลงมานั่นเองซึ่งทาง Samsung นะคะก็ได้ออกมายอมรับถึงสาเหตุของสถานการณ์สถานการณ์นี้นะคะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากคู่แข่งสำคัญอย่าง Apple ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเตรียมจะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่แล้วก็มีจุดเด่นนะคะคล้ายกับโทรศัพท์หลายรุ่นของ Samsung ซึ่งเป็นการจงใจตัดส่วนแบ่งทางการตลาดระดับ high-end ของทางบริษัทด้วยนั่นเองนะคะในส่วนตลาดระดับกลางถึงล่างนะคะทางบริษัทค่ะยังต้องพัฒนาในหลายด้านค่ะเพื่อให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งอย่าง Xiaomi รวมไปถึง Lenovo นะคะแล้วก็ แซด ที อี แล้วก็ Huawei ได้อีกด้วยค่ะในขณะที่แผนกผลิตภัณฑ์หน้าจอของ Samsung นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแผนกค่ะที่ผลประกอบการออกมาไม่ค่อยสดใสนักนะคะโดยกำไรในไตรมาสที่สองนี้ค่ะมีแค่มูลค่า สองจุดแสนล้านวอนเท่านั้นหรือว่าประมาณ หกจุดแปด ล้านบาทซึ่งลดลงนะคะจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว สำหรับคุณทอมคางนะคะนักวิเคราะห์จาก Counterpoint ค่ะได้พูดถึงโทรศัพท์รุ่นดังกล่าวนะคะว่าบริษัทจะต้องวางแผนทางการตลาดอย่างรอบคอบนะเพื่อให้แน่ใจว่า Galaxy Note สี่ ค่ะจะไม่เจอกับสถานการณ์เดียวกันกับรุ่น เอส ไฟว์ นั่นเองนอกจากนี้นะคะทาง Samsung ค่ะก็ยังมีการเตรียมลงทุนเพิ่มนะคะอีกกว่า ยี่สิบสี่ ล้านล้านวอนหรือว่าประมาณ เจ็ดจุดห้า แสนล้านบาทในช่วงที่เหลือของปีนี้ด้วยนะคะทั้งนี้ค่ะยังมีการยืนยันอีกนะคะว่าจะจ่ายเงินปันผลระหว่างจำนวน ห้าร้อย วอนหรือว่าประมาณ สิบห้า บาทต่อหุ้นเหมือนในปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ค่ะมาดูกันที่ตลาดยากันบ้างนะคะ จี เอส เค ก็ได้รุกรอบด้านนะคะ เพื่อที่จะรับมือกับตลาดยาที่มีการแข่งขันสูงค่ะ คุณวิริยะจงไพศาลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท แอ็กโซมิสไคลจำกัดนะคะ ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาเปิดเผยว่า ยอดขายในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะคะ ไม่มีการเติบโต เนื่องจากมีปัจจัยลบต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ แต่ด้วยการบริหารจัดการที่ดีนะคะ ทำให้เชื่อว่าภาพรวมของตลาดยาในปีนี้จะมีการเติบโตไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือเป็นตัวเลขหลักเดียว โดยลูกค้าหลังจากมาจากโรงพยาบาลรัฐบาลและเอกชนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นจากร้านขายยาทั่วประเทศ ปัจจุบันนะคะก็มีสัดส่วนการนำเข้ายาจากต่างประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยาที่ผลิตจากโรงงานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของ Top Business ในวันนี้ค่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะก่อนอื่นต้องขอส่งกลับไปที่คุณวีรยุทธ์แล้วก็คุณวิมิภากันก่อนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณพันธิพาและก็คุณรักษินานะครับในช่วงของ Top Business สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ